บันเทิงในวันนี้นะครับจะไปพูดถึงเรื่องของดารากับการรับงานอีเวนต์ก็คือการไปแสดงตัวไปโชว์ตัวตามที่ต่างๆซึ่งมีหลากหลายกรณีครับบางคนไปโชว์ตัวเฉยๆบางคนไปนั่งทอล์กพูดคุยบางคนไปร้องเพลงบางคนไปแสดงความสามารถพิเศษตรงนี้น่าสนใจครับว่าทางฝั่งของผู้จัดและก็ทางฝั่งของดาราเขามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาตั้งราคาค่าตัวในการไปโชว์ตัวอีเวนต์อย่างไรบ้างติดตามได้จากรายงานครับ
การรับงานอีเวนต์เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ของเหล่าคนบันเทิง ที่เป็นผลพลอยได้มาจากกระแสของละคร ยิ่งละครเรื่องที่แสดงมีกระแสตอบรับที่ดี คนดังมีฐานแฟนคลับแน่น ย่อมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้งานอีเวนต์วิ่งเข้าชนอย่างไม่ขาดสาย ยิ่งทุกวันนี้รูปแบบของงานอีเวนต์มีมากมายให้เหล่าคนดังได้แสดงความสามารถเฉพาะตัวมากขึ้น ทั้งแบบนั่งพูดคุย โชว์ทักษะความสามารถเฉพาะตัว เช่นโหนผ้า ร้องเพลง หรือแม้แต่กระทั่งโชว์ทำอาหาร ซึ่งอีเวนต์แต่ละรูปแบบค่าตัวก็จะแตกต่างกันออกไป มีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสน โดยขึ้นอยู่กับความยากง่ายของอีเวนต์นั้นๆ
ดาราบางคนก็ ก็สามารถที่จะโชว์ได้หลาย ๆ อย่างอะนะคะ บางคนก็ ก็สามารถแค่ว่า เอ่อ on stage แค่ขึ้นเวทีพูดคุยร้องเพลงแค่นั้น มันก็แล้วแต่ว่าเราต้องการดาราแบบไหน หรือว่าลูกค้าต้องการลูกค้าประเภทไหน ลูกค้าแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย ต้องการแบบดาราประเภทไหนก็แล้วแต่
พอเป็นงานลักษณะแบบเนี้ย เรตค่าตัวมันต่างกันไหมพี่ระหว่าง
ต่างค่ะ ต่าง ราคาค่าตัวจะต่างกัน คือบางค่าตัวเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดราคาแบบว่า ถ้ามันต้องโหนสลิงขึ้นผ้ามันลำบากขึ้น อาจจะเป็นค่าตัวที่ต้องมีการเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็จะ จะแพงขึ้น แต่ถ้าเกิดขึ้น แต่ก็ไม่แน่นะ บาง ค เอ่อ บางท่านเนี่ยขึ้นบนเวทีพูดคุยนิด ๆ หน่อย ๆ ก็ราคาสูงพอ ๆ กับคนที่ต้องโหนสลิง หรือโหนผ้าเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะพี่ถึง
มันอยู่ที่ ก้องว่ามันอยู่ที่ความดังมากกว่านะคะ อยู่ความดังแล้วก็ความนิยมของเหล่าประชาชนมากกว่าค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าช่วงนั้นดาราคนนั้นมีกระแสอยู่เรตค่าตัวก็จะสูงขึ้นด้วย
อ่า กระแสเนี่ยบางทีมันก็ดูด้วยนะคะว่ากระแสเนี่ยเป็นกระแสในด้านบวกหรือด้านลบ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในความนิยมชมชอบเหมือนซุปเปอร์สตาร์ตลอดไปเนี่ย เขาอาจจะไม่ต้องมีกระแส แต่เขาสามารถอยู่ได้ตลอด ก็ทำให้เขามีราคาค่าตัวที่สูงขึ้นก็ได้
ทั้งนี้ก้องปิยะ เศวตพิกุล ผู้จัดอีเวนต์ชื่อดังได้เผยเพิ่มเติมอีกว่า ถ้าเหล่าคนดังที่ไม่ใช่ซุปตาแถวหน้าของวงการ แต่กำลังอยู่ในกระแสยิ่งเป็นกระแสด้านบวก รวมทั้งการออกงานคู่รักของคนดัง ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ค่าตัวงานอีเวนต์นั้นๆสูงขึ้น จึงไม่แปลกที่เหล่าคนดังหลายคนเลือกที่จะรับงานอีเวนต์มากกว่างานละคร
ดาราคนนั้นน่ะดันมีกระแสในช่วงนั้น ก็ต้องดูว่าเป็นกระแสอะไร ถ้าเกิดเป็นกระแสบวก ก็อาจจะแบบ เออ คนก็อยากจะอยากเจอขึ้น ก็ทำให้ราคาค่าตัวก็อาจจะสูงขึ้น แต่จริง ๆ แล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์จริง ๆ อะ เขาไม่มีการบวกราคาตอนกระแสขึ้นนะคะ
อืม
ก็เป็นราคาปกติของเขาค่ะ
การจัดงานระหว่าง ต่างจังหวัดกับกรุงเทพเรื่องสถานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายไหมพี่ค่าตัวดาราไหม
เอ่อค่าตัวดารามี มีผลในแง่ที่ว่าถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีค่าตัวดาราที่ราคาสูงขึ้นในบางคน แต่บางคนก็จะเท่าเดิมมาแล้วแต่ว่าเขาเสียเวลาการเดินทางเยอะแยะแค่ไหนอย่างเงี้ยนะคะ สมมุติถ้าเกิดเป็นงานคู่ต้องแจ้งเขาเพราะว่าเอ่อราคาจะสูงขึ้นค่ะ คือสมมุติถ้าเกิดเป็นเป็นดาราที่เป็นคู่รัก เป็นคู่ที่ไม่ถูกกัน หรือเป็นคนที่เอ่อไม่ได้ออกด้วยกันด้วยกันบ่อยไปต้องออก อันนี้ต้องแจ้งเขาเพราะว่าราคาอาจจะไม่ต่างอาจจะอาจจะต่างกันในแง่ของเขาจะมีราคาที่เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเรื่องปกติของเขาค่ะ
ซึ่งเหล่าคนดังหลายคนต่างก็ยอมรับว่าการรับงานอีเวนต์แต่ละครั้งค่าตัวจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละอีเวนต์ รวมทั้งเรื่องสถานที่ที่มีส่วนเพิ่มขึ้นของค่าตัวด้วย เพราะต้องบวกค่าเดินทาง แต่อีเวนต์ที่จะรับก็ต้องตรงกับความสามารถของตัวเอง และไม่กระทบกับคิวงานละครที่วางไว้ล่วงหน้าด้วย
เอาอย่างแรกก็ต้องส่งรายละเอียดให้ให้พี่ผู้จัดการดูก่อนนะครับว่ารายละเอียดงานเป็นยังไงเหมาะสมเหมาะเหมาะกับเราหรือเปล่าเราทำได้ไหมถ้าสมมุติจะให้เราไปเต้นเอ้ยเราทำไม่ได้ก็แบบคงไม่รับอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคนมีส่วนในการพิจารณาเรื่องรับงานขนาดไหนระหว่างผู้จัดการกับตัวเอง
ก็มีส่วนครับแบบวันไหนที่เราล็อกไว้เอ่องานนี้เรา สมมุติมีเพลงมาให้เราร้องเพลงนี้เราสามารถร้องได้ไหมก็มาปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าร้องไม่ได้ก็ก็คงตอบเขาว่าไม่ได้แต่ถ้าสามารถที่จะฝึกแล้วก็ลองทำได้ เราก็สามเราก็รับได้ไงก็มาคุยกันรายละเอียดต่างๆในงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือสมมติว่าถ้ามีมีงานอีเวนต์งานหนึ่งมาแล้วแบบเกี่ยวกับแบบจะให้เราเต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูว่ามันมีเราเรามีคิวที่แบบเราจะซ้อมหรือเปล่าเพราะว่าแบบส่วนตัวเราก็เป็นคนที่เต้นไม่เป็นอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราไปออกอีเวนต์แล้วเราคิดว่าเราจะทำมันออกมาไม่ได้ดีเราก็ไม่อยากรับอะไรเงี้ยครับ
แล้วถ้าเป็นงานลักษณะอย่างนี้เราจะต้องเรียกค่าตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นไหม
อันนี้ก็แล้วแต่ scope งานอีกครับว่า scope งานมันมีอะไรบ้าง
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่าตัวงานอีเวนต์ของคนดังจะสูงมากน้อยแค่ไหน แน่นอนย่อมขึ้นอยู่ที่รูปแบบของงานอีเวนต์เป็นหลัก และเหล่าคนดังจะมีเหตุผลในการรับงานแบบไหน เรื่องค่าตัวจะมาก่อนรูปแบบงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งถ้ามีวินัยในการทำงาน ก็ไม่แปลกที่จะมีอีเวนต์วิ่งเข้าชนอยู่ตลอด ทีมข่าวบันเทิงมติชนวีกเอนด์รายงาน
ช่วงหน้าเราเข้ารถข่าวคราวจากทุกที่ทั่วไทยจะพาไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจด้านการเกษตรจากภูมิภาคนะครับมีการปลูกสตรอเบอรี่กันได้ที่อ่างทองและชมพู่ต้นเดียวมีได้หลายสายพันธุ์เขาทำได้อย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ